อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าส้มพาเข้าสวนนะคะ ดูซิว่าป้าส้มพามาทำอะไร ป้าส้มจะพามาเก็บผักปลังไปจอค่ะ ฤดูกาลนี้พอจะเข้าปลายฝนต้นหนาวนี้ ทางเหนือนี่เขาจะชอบทำจอผักปลังนะคะ ใส่แหนม เดี๋ยว ให้ดู ปลูกแล้วก็ต้องกินนะคะ เห็นไหมเขาจะแตกแขนงยอดอย่างเงี้ย ยอดดอกอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยยอดดอกแบบเนี้ย จออร่อยมาก เดี๋ยวป้าส้มขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ เก็บมาบ้างแล้วค่ะ เนี่ยในถุงได้เยอะแล้ว นะคะ เก็บเอาใบอ่อนยอดอ่อนเขาเนาะ เดี๋ยวจะไปทำจอให้ดูนะคะเพื่อนๆ มาต่อค่ะเพื่อนๆ เมื่อกี้พาไปเก็บแล้วนะคะ วันนี้ป้าส้มจะมาทำอาหาร ช่วงปลายฝนต้นหนาวทางภาคเหนือชอบทำนะคะ อาหารง่ายๆค่ะ ถือว่าเป็นอาหารจานด่วนแล้วก็ แก้แห้งเหล้าได้นะคะ ถ้าคนที่เมาค้างเนี่ยช่วยได้เยอะเลยค่ะ วันนี้ป้าส้มจะมาทำจอผักปลังนะ ผักปลังเนี่ยบางคนเขาไม่ชอบเขาบอกว่ามันลื่นๆนะคะ แต่ทริคมีอยู่ที่ว่าจอผักปลังเนี่ย มันจะมีไอตัวแก้อยู่ก็คือ ที่ทำไม่ให้มันลื่นๆเนี่ยก็คืออย่าใช้น้ำมะขามเปียกนะคะ ความจริงเวลาเราจอนี่เราจะใช้น้ำมะขามเปียกใช่ไหม แต่จอผักปังเนี่ยเขาจะใช้น้ำมะนาวแทนนะคะ ให้ตัดรสเปรี้ยวด้วยน้ำมะนาวนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากว้ายเป็นไรเนี่ย พูดไปกลืนน้ำลายไปเนี่ย มีแหนมค่ะ ใช้แหนมหมูนะคะ ถ้าเป็นทางเหนือเขาก็จะใช้แหนมหม้อนะคะ แหนมหม้อที่เขาขายตามตลาดเนาะ แหนมค่ะ แต่ไม่ใส่หมดหรอกค่ะ ใส่แค่แท่งเดียวเนาะ เพราะว่าไม่ได้ทำเยอะ แล้วก็หอมแดงกระเทียมมะเขือเทศนะคะ เครื่องปรุงรสง่ายๆค่ะ ไม่มีอะไรเยอะเลยนะคะ แต่อร่อยชัวร์นะคะ น้ำปลาดีค่ะ ผงปรุงรส แล้วก็พริกแห้งนี้พริกขี้หนูป้าส้มปลูกเองนะคะ เดี๋ยวจะเอามาทอดเนาะ ทอดกินแหนมนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ ว่าทำออกมาแล้วจะเป็นยังไงเนาะ นี่ค่ะ ผักปังก็เก็บมาแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงนะคะเพื่อนๆ สวยไหมผักปังต้นเดียวค่ะเนี่ยผักปังต้นเดียว ผสมปลูกแค่ต้นเดียว เก็บได้ เราไม่ได้ทำปลูกไว้ขายเนาะ ผักปังญี่ปุ่นนี้ยอดเขาจะอวบมันไม่แข็งเหมือนผักปังพื้นเมืองแถวบ้านเรานะ แล้วก็ ยอดเขาไอซอมดอกเขา จะหวานแล้วก็กรอบแล้วก็อ่อนนุ่มนะคะ แต่ถ้าเป็นผักปัง สูตรดั้งเดิมพันธุ์ดั้งเดิมเขาจะออกแข็งๆนิดหนึ่งนะคะ ปลูกแค่ต้นเดียวก็พอกินค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มาสู่ขั้นตอนในการทำจอผักกาดแล้วนะคะเพื่อนๆ จะใช้น้ำมันนิดหน่อยค่ะ เราจะเจียวหอมก่อนนะคะ ใช้น้ำมันนิดหน่อย ไม่ต้องใช้เยอะค่ะ แค่นี้พอประมาณ1ช้อนนะคะ เราจะเจียวกระเทียมก่อนนะคะ เจียวแค่พอหอมค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ป้าส้มก็เจียวกระเทียมแล้วก็ ทอดพริกเสร็จแล้วก็ยกออกมาไว้แล้วนะคะ น้ำมันมันร้อนเกินไปเนาะป้าส้มก็พักเบรกแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วป้าส้มจะเอา ในหม้อกระทะร้อนๆเนี่ยค่ะเดี๋ยวกลัวมันไหม้เกินเนาะ จะเอาแหนมลงไปเลยค่ะ ไม่ได้ผัดแหนมนะคะป้าส้มปิดไฟนะแต่ว่ากระทะมันยังร้อนอยู่นะ ใส่แหนมลงไปค่ะ กับข้าวไม่มีสูตรตายตัวนะคะเพื่อนๆ ขอย้ำนะไม่ได้ผัดแหนมนะคะ แต่ใช้กระทะร้อนๆเสร็จเราก็จะเติมน้ำค่ะ เติมน้ำลงไปนะคะ จะไม่จอผักปังนี่ไม่ต้องใช้น้ำเยอะนะคะ ขออภัยยึกยักยึกยักค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ สูตรทำ จอผักปังให้อร่อยมันไม่มีสูตรตายตัวหรอกค่ะสูตรใครก็สูตรใครเนาะแต่สูตรของป้าส้มเนี่ยเด็ดมากนะคะ การที่เราเจียวหอมเจียวกระเทียมก่อนค่อยใส่แหนมนี่จะทำให้น้ำซุปมันหอมนะคะไม่มีกลิ่นแหนมออกมานะแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะพูดมากนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไป ตอนนี้มะเขือเทศก็เริ่มเปื่อยแล้วนะคะคือจอผักปังเนี่ยเราต้องปรุงรสน้ำซุปมันให้ได้รสชาติที่เราพอใจต้องให้ออกเค็มนิดๆเพื่อตอนสุดท้ายเราจะตัดด้วยน้ำมะนาวนะคะ ได้รสชาติถูกใจป้าส้มแล้วไม่ต้องเติมอะไรแล้วค่ะ ก็ใส่ ผักปลังลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนสุดท้ายนี้จะใช้เวลาไม่นานนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกลับด้านนะคะ กลับแค่ให้พอผักปังสุกนะคะเพื่อนๆ ขอป้าส้มขออนุญาตกลับก่อนนะใช้มือเดียวทำนะคะ ตอนนี้ก็กลับ ผักปังให้สุกได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมมันจะคลุกคลิกพอดีเลยถ้าเราใส่น้ำเยอะมันจะทำให้หลงเหลงน้ำนะคะ ปรุงรสชาติได้ที่พอผักปลังสุกเราก็จะปิดไฟนะคะ สุกได้ที่แล้วค่ะ ผักปลังเริ่มสุกแล้วนะคะ ไม่ต้องปรุงนานค่ะ ผักปลังนะ แล้วก็ปิดแก๊สเลยค่ะ ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ใส่น้ำมะนาว ป้าส้มกะสูตรของป้าส้มก็คือให้มันมะนาวสองลูกจะพอดีนะคะ ทีนี้ก็เตรียมพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนป้าส้มจัดจานนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ พร้อมจัดจานแล้ว อาหารเหนือนี่ก็คือขาดไม่ได้เลยนะคะ พวกประเภทจอผักกาด จอผักปลัง ทุกอย่างที่ว่าจอนะคะ จบท้ายต้องราดด้วยกระเทียมเจียวพร้อมน้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ ฝรั่งเห็นแล้วกลัวเลยค่ะ แต่ไม่กลัวหรอกค่ะ ฝรั่งบ้านนี้ก็กินนะคะ กระเทียมเจียวนะคะ เสร็จแล้วก็ขาดไม่ได้พริกขี้หนูสวนของป้าส้มนะคะ ตากแห้งแล้วก็มาทอดกรอบ ถ้าเป็นพริกตลาดไม่ค่อยกล้าเอามาทอดนะคะ ไม่รู้ว่ามันมีสารพิษตกค้างหรือเปล่านะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ จอผักปลังนะคะ ปลูกเองทำเองกินเองนักเลงพอนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมาที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย